Tau tshwm puag nrad. Nag hmo mas tuaj mas caij tsheb lub kheej xwb mas yuav luag ntog ntawm qhov kev phem phem no lawm. À, kuv muaj ib tug nus, nws xav mam ua xov cos mas hnub no peb yuav tuaj mus nrhiav suab rau nram mab daum. À, yuav coj nej peb mus ua ib ke hnub no nej caum qab los mus peb mus saib seb hnub no peb mus nrhiav suab seb à, zoo li cas os, peb mus saib ua ib ke na hnub no. Peb txoj kev deb deb os lawm, tuaj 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 li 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 lawm los tsis txawj txog li. Peb txoj kev no kam yog kaum cuaj kis lus diam, tuaj tsis txawj txog li. Ừ. Txoj kiag kev ntsuab los. À, hnub no peb yuav pais na, caum qab mus saib ua ib ke na.
จากเท่าเทียมลดภาระอบตได้งบประมาณ
Muab ceg.
งบฟุ่มเฟือยที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน
สวัสดีค่ะพ่อ
เบอร์สองเร่งมือพัฒนาบ้านเราอำเภอแม่สอดที่ของฝ่ายบริหารรับฟังทุกปัญหานำทุกปัญหาเข้าสู่สภาจังหวัดลดทุนบาทและข้อบัญญัติงานพัฒนาต้องคุ้มค่าประชาชนสองเครื่องจักรเท่าเทียมลดภาระอบตได้งบประมาณกระจายอำนาจเป็นธรรมวิวิชัยแซ่กือเบอร์สองงานประเพณีชนเผ่าและประเพณีพื้นถิ่นต้องดูแล วิชัยแซ่กือเบอร์สองประสานและร่วมงานกับสสเขตสองตากเรื่องขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าพัฒนา
ยายหมอย เราต้องเข้าบ้านแกหน่อยนะยายหมอยเนี่ยตะโกนเรียกข้างบ้านแม่งเลย
ในตำบลวิวิชัยแซ่กือเบอร์สองคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนต้องดีกว่าเดิมวิวิชัย
สวัสดีค่ะ
เบอร์สองกล้าพูดในสภาทุกปัญหาต้องแก้ไขกล้าตัดงบฟุ่มเฟือยที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
ต้องดีกว่าเดิมวิชัยแซ่กือเบอร์สองเบอร์สอง
เอ๊ะปีนี้อย่าบอก
เบอร์สองเพราะเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน
มันยังบ่โดกเหรอปีเนี้ย
เขตสี่อำเภอแม่สอดตำบลพะวอตำบลด่านแม่ละเมาตำบลแม่ปะเฉพาะหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่หกหมู่เจ็ดและหมู่แปดเราคัดสรรคนที่ จังหวัดเม็ดเงินทุกบาทและข้อบัญญัติงานพัฒนาต้องคุ้มค่าประชาชนมากที่สุดอำเภอแม่สอดเขตสี่เลือกผู้สมัครสจคนใหม่พรรคประชา หนึ่งกุมภากาให้เปลี่ยนหนึ่งกุมภากาให้เปลี่ยนเลือกสจพรรคประชาชนกาเบอร์สองคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการ
À, bây giờ cho nó sẽ hỏi nó bây giờ nó số bây giờ số ta chứ ta nó nữa bây xin chỉ bảo nó sẽ à bây mà xin chỉ đưa lượt click nữa chúng ta phải chơi đấy chỉ mà đưa lượt click.